ครับสวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่เนาะครับเนาะครับวันนี้นะครับบ่าวเชษฐ์เห็นไอเดียในการ เฮ็ดเถียงนาหน่อยนะครับกระท่อมปลายนานะครับ พี่น้อง กันเอ่ยเราเลยเราเฮ็ดได้ มีความเป็นไปเป็นมาจังไดนะครับ พี่น้องราคาหลายปานใดนะครับ ไปสอบถามกับเอื้อยเพิ่นเนาะครับเนาะครับ สวัสดีครับเอื้อย
สวัสดีจ้าพี่
ครับแนะนำตัวนะครับ
ค่ะ ชื่อแอนนี่จ้าพี่
ครับ
พิกัดตรงนี้ก็เป็นบ้านห้วยอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจค่ะเป็น
ครับ ครับ
อยู่เขตตำบลห้วยนี่แหละพี่
อืมครับ
ค่ะ
มีช่อง Facebook YouTube บ่ครับ
มีอยู่ค่ะเปิดเพจช่องสาวแอนนี่เกษตรหลังบ้านค่ะเข้าไปชมเข้าไปติดตามเบิ่งค่ะ
ครับ ครับเอาไป ครับ ติดตามได้นะครับ พี่น้อง
แต่ก็เพิ่งเปิดมาบ่ทันได้มีหยังแต่ว่าเข้าไปเบิ่งเข้าไปชมก่อนได้ค่ะ
ครับ ครับ นี่ผมเห็นไอเดียในการเฮ็ดเถียงนานี่แบบ ดีแฮงนะครับ พี่น้องแล้วก็งามรูปแบบแบบคล้ายๆรีสอร์ทเนาะเอ้ยเนาะ
ค่ะ ก็เป็นบ้านน็อกดาวน์ค่ะแม่น
เป็นบ้านนอกดาวน์บ่ครับ
นี่เอาบ้านน็อกดาวน์มาตั้งลงเลยค่ะ
เอามาตั้งเลย
แม่น
โอ้ผมนึกว่าปลูกขึ้นอยู่นี่
สะดวกสบายง่ายค่ะพี่
ครับ คือเขาซื้อเป็นหลังนั่น
แม่นค่ะซื้อเป็นหลังมาพอดีว่าไปเห็น
ครับ
ใน มือสองนั่นน่ะค่ะหลังนี้
โอ้เป็นบ้านมือสอง
เป็นบ้านมือสองค่ะพี่
ครับ
ก็ซื้อนำเพิ่นสั่งซื้อนำเพิ่นเลย
ครับ
ให้เพิ่นขนส่งอิหยังมาส่งเรียบร้อยเลยมาตั้งลงเล้ยนะคะ
โอ มาตั้งลงเลยเฮาเตรียม
แม่นพี่
หยังแหน่เอื้อยในการที่จะนำมาตั้งเนี่ย
นี่ปูพื้นไว้ค่ะที่
ปูพื้นเทพื้น
แม่นเทพื้นไว้รอ
ครับ ครับ
แล้วก็ เราก็สั่งของสั่งบ้านมาเลยนะคะ
ครับ
หรือถ้าบางคนบ่ปูพื้นก็ได้ค่ะพี่แต่ว่าหนูว่าปูพื้นแล้วมันจะโอเคกว่ากันนะคะ
มันจะกันปลวกกันหยังไดเนาะเนาะเอื้อยเนาะครับ
แม่น แม่น ในบริเวณบ้านเราปูซ้ำบ้านนี่ก็ได้นะคะ
ครับ ครับมันก็จะติดตั้งง่ายนะครับ พี่น้อง
แม่นพี่
ครับ
การติดตั้งการที่เขาเจ้าเอาลงก็ง่ายเลยค่ะเขาเจ้าก็เอารถของเขาเจ้าพ่วงมาเอาเครนมาลงเลยนะคะ
ครับ ใครก็เฮาสิไปจ้างสร้างมาตอกปอกๆแป๊กๆซ้ำสิแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นถ้า
ครับ
แบบนี้น่ะตั้งแป๊บเดียวเองพี่เพิ่นมาช่วงค่ำๆดอกมาตั้งให้ช่วงประมาณ5โมงค่ะ5 โมงแลงนั่นนะก็มาตั้ง
อืม ครับ อืม
ตั้งแล้วก็ประมาณทุ่ม2ทุ่ม
ครับ
ก็แล้วล่ะค่ะเนี่ย
ก็สามารถที่จะอยู่ได้จริงนอนได้จริงเนาะเอื้อยเนาะถือว่ากว้างขวางนะครับ
แม่น
พี่น้อง
แม่นค่ะ
ครับ เพราะมันจะมีทางในจะมีห้องนอนแล้วก็มีระเบียงแม่นบ่ครับเอื้อย
ตรงนี้จะเป็นระเบียงเข้าไปค่ะถ้าระเบียงข้างในก็จะเป็นห้องนอนเป็นห้องเดียวแล้วก็มีห้องน้ำนำค่ะหลังนี้
เป็นระเบียงนะครับพี่น้องเนี่ย อืมครับ เอาห้องน้ำก็มีอีก
แม่นค่ะต้นหลังนี้มีห้องน้ำนำ
โอ้เพิ่นออกแบบมาดีเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะนี่ก็เลยโอเคเลยค่ะบ่ต้องมาสร้างห้องน้ำบ่ต้องมาหยังอีกคือเอามาตั้งลงเลยนะค่ะแล้วเลยค่ะบัดทีนี้จ้ะ
บ่ต้องมา ครับโอ้ครับ คือเอามาตั้งปั๊บนี่บ่ต้องเฮ็ดหยังอีกนะครับพี่น้องเนี่ย
แม่นพี่ ตกแต่งอิหยังเล็กน้อยแล้วแต่สไตล์เราจบ
เฮาก็มาตกแต่งรีโนเวทเล็กน้อยเนาะเอื้อยเนาะก็สามารถที่จะอยู่ได้นะครับ
แม่น
พี่น้องเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะพี่
ถ้าผู้ใดอยากได้ไปจังซี่ เฮาก็เตรียมพื้นที่ไว้ท่าเขาแล้วก็ไปหาเบิ่งนะครับ พี่น้อง
แม่น
ไปสอบถามราคาเบิ่งคือของเอื้อยเนี่ยจะราคาถูกแน่
แม่น ถูกค่ะ เพราะ
ว่าเป็นมือสอง
เฮาได้มือสองเพิ่นมาจากคนรู้จักนั่นแหละค่ะ
ครับ จากคนรู้จักนะครับ พี่น้อง
แม่น ห่างๆ นะคะพี่
ครับ แต่ว่าเพิ่น
ถ้าเป็นมือหนึ่งก็พุ้นแล้ว แสนสองแสนพุ้นแล้วพี่
ปานนั้นบ่เอื้อย
แม่น รู้สึกว่า
ครับ
ก็แล้วแต่หลัง แล้วแต่
แล้วแต่รูปแบบ ความใหญ่ความกว้าง
แม่น ครับ แล้วแต่รูปแบบเพิ่นนำ ผู้ใดมักน้อยมักใหญ่ นอนผู้เดียวสองคนสามคนเอา
ครับ
ก็สรรหาเอา
สมมุติว่าเฮามาไฮ่มานาจังซี่อยากนอนนาเด้ บัดนี้ก็เฮาก็สามารถที่จะนอนได้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นพี่ ครับ นี่ล่ะบ้านสวนก็เลยเอามาตั้งหลังส่ำนี่พอดีล่ะค่ะ
ครับ
หรูล่ะค่ะ นี่ว่า
เนาะครับเนาะ
แม่น
สุดยอดนะครับ สำบาย
พี่น้อง พร้อม ถ้าแม่นเฮาจ้างช่างมาเฮ็ดนี่คือหลายมื้อเด้อค่ะ
แม่นครับ
หลายมื้อแล้ว
จักสิเสียค่าไม้ เสียค่าตะปู เสียค่าเหล้าอีก โอ้ หลายแนวเลยเนาะ
แม่น ง่ายอีหลีสำหรับคนที่หา
ครับ
บ้านน้อย
บ้านหลังน้อยๆ นะครับ พี่น้อง
แนะนำแบบนี้เลยค่ะ
เอาไปตั้งในสวนเลย
แม่นจ้ะ
ครับ ให้สะดวกสบายนะครับ พี่น้อง
แม่น
คลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังมองหาบ้านนะครับ พี่น้อง ในการไปตั้งอยู่นำฮั้วนำสวน เพื่อที่จะพักผ่อนเวลามาหยุดเสาร์อาทิตย์จังซี่ หรืออยากอยู่เลยก็อยู่ได้นะครับ พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดได้สวยงามนะครับพี่น้อง
แม่น
คลิปนี้ ผมบ่าวเฉดกับคุณพี่แอนนี่เนาะครับเนาะขอลานะครับพี่น้อง
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า